เสียงก็เข้าไปกัน
ดิ่งการหน้าอย่างเดียวนะ
สอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้า นำ ตำรวจและกองกำลังอาสาภาคประชาชนในจังหวัดสงขลา ควบแผนรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ข้าราชการตำรวจ ทุกหน่วยดำเนินการร่วมกับองค์กรภาครัฐภาคเอกชนได้กำหนดจัดงาน หาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ เทศบาลนครหาดใหญ่ อาสาสมัคร
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในครั้งนี้ และมีความมั่นใจอย่างยิ่งว่า ปัญหาการก่อความไม่สงบ ห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง ท่านผบตร
ทราบว่าในพิธีสักครู่นี้นะครับ เรามีท่านผู้มีเกียรติหลายท่านครับที่มาร่วม
รองผู้จัดการมาตรวจเองเลยนะ
งานตำรวจแห่งชาตินะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงซึ่งได้รับเกียรติงานในครั้งนี้ครับในการปล่อยแถวครั้งนี้ครับ นะครับ
เข้าเวรกับพี่ป๊อตเนี่ย ก็พี่ป๊อตก็พี่ป๊อตเนี่ยเขา ตำรวจก็เข้ามาหก คิด